เอาละครับ วันนี้อย่างจ้าบเลยอยู่กับรถแคป SDA ปี 2023 นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ โปรโมชั่นนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทพร้อมจบสีนี้เลยนะครับผมนะครับ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าเลยนี่เป็นกระจังหน้า สีใหม่นะครับผมสีดำนะครับผมมีเฉพาะในรุ่น SDA นะครับควบมากับล้อ N5 นะครับตัวนี้เป็น N5 Limited นะเดี๋ยวโบ๊ทให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับตัวนี้ลูกค้าไม่มีจ่ายเพิ่มเลยนะครับผมเป็นก้านดอกไม้นะครับก้านดอกไม้นะครับให้ดูด้านข้างนิดนึงครับคันนี้จัดทรงเป็นหน้า 2 หลัง 4 นะครับผมโบ๊ทให้ความรู้สึกที่อมหลังห้อยนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้5ขนาดนั้นเพราะว่า ไม่งั้นจะใช้งานลำบากเพราะว่าลูกค้าบอกว่า ทางค่อนข้างขรุขระนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันด้านหลังนิดนึงนะครับด้านหลังนะครับพร้อมคำท้ายหลบป้ายนะครับ เป็นสีเทานะครับผมเป็นสีเทานะครับโปรโมชั่นนี้ก็มีเปลี่ยนท่อให้ด้วยแต่ลูกค้าครับอยากได้เป็นท่อเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมงบใช้เงินออกรถ 29,000 บาทนะครับได้จบหล่อๆแบบนี้เลยไม่มีจ่ายเพิ่มเลยนะครับผม นะครับก็ ฝากโปรโมชั่นแบบนี้ไว้ด้วยนะครับผม นะครับภายในก็จะมีหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับผมมากับโรงงานเลยปะเดี๋ยวโบ๊ทพาไปดูข้างในกันนิดนึง นะครับภายในก็มาพร้อมหน้าจอขนาด 7 นิ้วสามารถทัชสกรีนได้นะครับแล้วก็หน้าจอจะติดเวลาที่เรากดถอยหลังนะครับ เนี่ยเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะเห็นกล้องหลังด้วยนะครับมีมาแล้วนะครับสำหรับรุ่น SDA นะครับผมก็ ออปชั่นจะคล้ายๆตัว LDA นะครับ ออปชั่นจะคล้ายๆกันแต่จะแตกต่างกันเรื่องของราคาแล้วก็ ไฟหน้าแล้วก็พวกวัสดุตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ให้มาค่อนข้างครบเลยโปรโมชั่นนี้โบ๊ทก็แถมกล้องหน้าให้ด้วยนะครับผมก็ครบครันครับหรือขาดไม่ได้เลยโปรโมชั่นนี้นะครับ ใส่โช้ค Profender รับจบให้ด้วยนะครับก็ฝากไว้กับโปรโมชั่นนี้ด้วยนะครับใช้เงินออกรถ 29,000 บาทไม่มีจ่ายเพิ่มเลยนะครับผมจบหล่อๆแบบนี้เลยมี 3 สีให้เลือกนะครับสีขาวสีบรอนซ์เงินและเทาแลมโบนะครับผมแล้วแต่พี่ๆชอบเลยว่าชอบแบบไหนนะครับยังไงโบก็ฝากโปรโมชั่นนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวโบไปดูแลรถคันนี้ต่อคันนี้ไปโคราชนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับไป